หลังจากจบ part ที่ 1 ไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จะมารีวิวใน part ที่ 2 ต่อนะครับ สังเกตจุดบริเวณของโลโก้ ของโมบิล่านะครับ ไบโมล่าไม่โมบิล่าไบโมล่านะอ่านชื่อผิดตลอด นะ บิลโมล่านะ ตรงโลโก้ตรงนี้ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นของ Explorer 2016 ปีนี้เนี่ย โลโก้ตรงนี้จะเป็นสีสะท้อนแสงสีส้ม นะครับ มี 2 จุดด้วยกันคือจุดด้านหน้าหมวก แล้วก็จุดด้านหลังหมวก นะครับ ซึ่งเป็นเฉดสีใหม่ที่ทำมาเฉพาะของรุ่นนี้ นะซึ่งดีไซน์ของรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีชื่อดีไซน์ของเจ้าของดีไซน์อยู่ว่าเป็นของ ชยานนท์ นะครับ คนชื่อชยานนท์เป็นคนดีไซน์แบบรุ่นนี้ออกมานะซึ่งมีทั้งหมด 12 เฉดสีด้วยกัน นะครับในรุ่นของ Bilmola Explorer R ปี 2016 นี้ นะเพื่อนๆก็ลองดูได้นะครับในเว็บไซต์ สังเกตต่อนะครับว่าตอนนี้ในโลโก้นี่มี2ด้านนะสีสะท้อนแสงส้มแป๊ดเลยนะส้มแป๊ดซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะยังมีบางรุ่นที่ว่าสีอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ อันนี้มาดูช่องลมกันนะช่องลมด้านหน้าหมวก ก็จะมีช่อง คาง นะครับก็จะมีช่องเปิดช่องลมได้นะเปิดออกมามีช่องลม ตามดูใกล้ๆนะครับ ช่องลมด้านนี้ นะแล้วก็ปิดได้นะครับ แล้วก็ด้านหัวด้านบน จะมีช่องลมอยู่สองข้าง นะแล้วก็เปิดขึ้นไปได้สไลด์ขึ้นไป นะก็จะเป็นสไลด์แบบนี้นะฮะ สไลด์ปิดเปิด ทั้งสองข้างนี่ก็ปิดเปิด นะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นช่องลมที่เป็นช่องระบายออก ตรงนี้ นะครับ มีผลไหมเวลาเปิดช่องลมระบายออก เปิดด้านหน้า จากนี้ขึ้นมามีผลฮะเพราะว่า ตัวชิลใต้คางเนี่ยมันมีผ้าปิดใต้คางตัวนี้ นะครับ บางคนอาจจะปิดใต้คางสนิทเลยลมไม่ตีเข้าย้อนลมไม่ย้อนขึ้นก็คือพูดง่ายว่าข้างในอาจจะเป็นสุญญากาศ บางคนอาจจะร้อนนิดนึงก็เลยต้องเปิด ช่องลมตรงนี้นะพอเปิดช่องลมปุ๊บลมมาเข้าด้านหน้า นะส่วนด้านบนเขาจะเปิดลมเข้าด้านบนนี่นะ แล้วมันก็จะออกทะลุไปด้านหลังเขาเรียกว่า flow ไปด้านหลังนะออกด้านหลัง ก็ถือเป็นการระบายอย่างหนึ่งนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่มาก นะ โดยเดี๋ยวรุ่นนี้ตอนนี้เนี่ยจะ แกะชิลให้ดูนะครับ มันจะมีชิลอยู่ สองด้านก็คือชิลใสที่อยู่ข้างหน้านี้ กับ ชิลที่เป็น แว่นตากันแดดข้างในนี้มันจะมีสติ๊กเกอร์อยู่เวลาซื้อมานะสังเกตให้ดีนะครับเวลา หลายท่านซื้อมาแล้วอาจจะว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ชัดมันมองแล้วมัน เบลอๆแนะนำว่ามันมีสติ๊กเกอร์อยู่ นะผมจะแกะชิลออกแกะสติ๊กเกอร์ด้านชิลออกนะ อาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะแปะมาอย่างดีเลย ได้แหละ นี่นะเราจะแกะออก เราจะลอกออกนะครับ พอลอกออกแล้วไม่ต้องเสียดายมันนะเพราะว่า มันจะทำให้ทัศนียภาพในการมองเนี่ยเพี้ยนไปเพราะว่าไอ้สติ๊กเกอร์ตัวนี้แหละมันทำให้มิติ ของสายตาเนี่ยมันเพี้ยนไป ลอกออกฮะอย่าเอาไว้ลอกออก คนว่าโอ้ยมันเป็นรอยนี่เนี่ยนะฮะ มันจะเป็นเพี้ยนนะ มันจะเป็น ทรงมิติไปเรื่อยๆมันก็ออกดีกว่า ครับ ใส่กิ๊กเลยนะใส่กิ๊กเลย กระจกใส่กิ๊กเลยนะ อย่าลืมนะเพื่อนๆเอาชิวลงแล้วเนี่ยอย่าดันขึ้นนะ บางรุ่นมันดันขึ้นแต่รุ่นนี้ดันไม่ได้ดันเดี๋ยวหัก สไลด์สวิตช์ด้านล่างเหมือนเดิมด้านข้างเหมือนเดิมสไลด์ไปด้านหน้า ขึ้นไปถ้าเห็นมันยังเหลือนิดหน่อยก็ดันขึ้นได้ แล้วก็ชิวด้านหน้า เหมือนกันเอาออกก็ ถือว่าเป็นการ ทำให้ทัศนียภาพทัศนวิสัยในการมองเนี่ยกว้างขึ้น เมื่อเช้าลองฮะลองแล้ว100 กว่า110ลมเข้าในหมวกน้อยกว่าลูกเดิม ลูกเดิมยี่ห้อ ตัว R เหมือนกัน ผมลอกชิวออกแล้วลอกติ๊กออกแล้ว ลอกออกแล้วนะครับ อันนี้ก็หน้ากากใส่กิ๊กเลย นะ จะเห็นว่าถ้าเปิดชิวกระจกแว่นตาลงมาก็จะเห็นชัด ปึ๊บ นะฮะ ปิดขึ้นปึ๊บ เปิดขึ้นก็ตรงกลางนะครับอยู่ตรงกลาง ดันขึ้น2จังหวะ1แล้วก็2ส่วนจะเปิด คางก็นิ้วโป้งฮะ สอดไปใต้นี้นิดเดียวอยู่ตัวสวิตช์อยู่ตรงนี้ กดแล้วก็ยกขึ้น ให้สุด ปึ๊บ เอาไม่สุด เรียบร้อยนะครับ สวยงาม สะท้อนแสง แต่ปีกตรงนี้จะเป็นลายหน่อยครับ ลายทุกตัวเลยทุก12เฉดแล้วก็ตัวนี้ตัวล็อก เวลาอ้าอาจจะอ้านิดนึงนะนิดนึงแต่เวลาพอเราปิดคางลงมาปุ๊บเนี่ยไอตัวไอข้างข้างแก้มเนี่ยมันจะบีบเข้าไปหน่อยนึง นะอาจจะรัดนิดนึงนะครับ ต้องใส่ให้ชินรุ่นพวกนี้ จบรีวิว part 2ครับ ขอบคุณครับ